สวัสดีค่ะพี่น้องยายจาไมก้าพาม่วนสำหรับคลิปนี้สิพามาเฮ็ดของหวานหวานบักแตงจริง นี่ที่เอามาจากสาวเจยเอามาจากตะเพ็งสายเลาะบ้านตะเพ็งสายเลาะสวนตะเพ็งสายเลาะน้ำเชื่อมเฮ็ดไว้แล้วเฮ็ดเป็นคลิปสั้นๆ
แล้วจะมาเล่นบ้าน มาขาย
นี่เฮ็ดแบบง่ายๆ ให้ท่านผู้ชมเบิ่งคนไหนเพิ่นก็เฮ็ดกินง่ายๆเด้คุณยายเฮ็ดใส่ปาดแล้วก็เอาบักน้ำตาลโรย
แม่น
กะทิโรยเลยก็ได้แม่นเทน้ำเชื่อมโอ้ลงไปเลย
แม่น โอ้ยน้ำเสื่อมหลายคัก
ย่อย น้ำสดเลย
อืม
ปาดน้ำเสื่อมก็บ่ได้เสื่อมให้เหนียวตุยๆดอกค่ะพี่น้อง แบบเฮ็ดบ่หวานแห้ง
ต้องกินหวานแห้งดอก
แม่นแล้วก็ใส่เกียร์ลงไปเล็กน้อย อืมสิได้สดน้ำ
มาเด้อพี่น้องมากินด้วยกันเด้อมากินกับสาวเจกับยาย
แล้วทอกไปใส่
อืมสุผู้สุคนตาทองปลาน้ำให้งัวอยู่
นี่กะทิลงไปเลยค่ะ
อืม
เขาเอิ่นว่าบวชบ่
อืมคือเสื่อมบักแตงมื้อนี้
หวานบักแตง
หวานบักแตง
นั่นแหละเขาเอิ่นว่า อันนี้บ่เขาเอิ่นว่าบวชบ่แบบนี้ ของหวานนี่
ยาย ยายก็บ่ฮู้คือกัน
ไม่อีหยังล่ะเสียงหยังอึ่งมันได้หอนี่เห็นบ่พี่น้องนี่ไอ้ภาพนิ่งน้ำยายนี่ นี่ เออ มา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 ใส่หลัตะทองอื่นมา
มาเด้อตาทอง
เอื้อสะดุด
เราไปแจก
ฮะ
บ่ได้เอาให้ตาโดย
เอาให้หมอหน่อย เออ
เออทักไปให้ตาโดย
หมอหน่อย
อืม
ตะโดยกินบ่ได้สิไปตรวจ
ยังมาเกิดมายังจะเอาหวานมานำลายเอาแต่
ตรวจเบาหวานความดันบ่ทันเป็นดอกอยู่ในเกือบ
เต
อืม
ตาโดยนะ
อืมมาซะเจอสิซีมโซ่ค่ะพี่น้องซีมอ่าง
มาจะจะลาลูกวิทย์
เอาเลยครับเอาเลย
ลูกวิทย์มาทันได้กินข้าวลูกวิทย์มาทันกินอ้าว
อืมแซ่บพอดีเลย
อืม
อืม
มาเด้อพี่น้องมากินด้วยกันเด้อมื้อนี้
มายายอาตาเพ่ง
มาดิจ้าตาเพ่งของตาเพ่งของยายอาจ
ไม่แปลง
หมดจะไปจะไม่จะไปทำงานหลาย เมื่อยป้านากระสู
เมื่อป้าหนังกระสูแล้วแต่พระเจ้ายังสูเนาะบอกไป
โอ้โอ้พอเจ้าตาเพ่ง
อืมอึมหึมอยู่โอ้
สวัสดีจ้ามาเด้อจ้าเด้อมากินกับยายเด้อจ้าเด้อ
อืมไปเหลือ
อุ้ย อืมแซ่บแซ่บ
แซ่บพอดีเนาะ
พอดีเลยหวานก็บ่หวานเลยบ่บ่หวานแอมแซ่บเลยพี่น้อง
แบบบ่หวานแห้ง มันก็บ่มันแห้งปานใด
แม่น
ก็กล่องเดียวซื้อมาสองกล่องแต่ก็ใส่
แซ่บแซ่บ
อืม
คนเฒ่าเราไปกิน
อันนี้ก็แซ่บคือกัน
ซื่อๆ
อืมข้าวไข่เจียว
ข้าวไข่เจียวครับ ซอสพริกเบิด
ใส่ตะทองมา
เออเอออยู่
ตาทองเอาน้ำให้งัวอยู่
แซ่บพี่น้องอืม
แซ่บดีแซ่บดีมามาพี่น้องบ่สุขุทุกคนมาเด้อแป้งมาเด้อยายอาจมาเด้อ
อืม
ตาเป้งแต่เลาะจุบูจุคนที่เบิ่งยายที่บัวยายบัว
สองขดก็สร้าง
สองคน <laughs> หมดจุบูจุคนแฟนคลับยาย
ครับ บู๊เราก็เอิ้นคือเดะ
อืม
เอิ้นคือจั่งถือคำเลาว่าล่ะ
อืม
สายเลาะซุผู้ซุคน
สายเลาะ
อืม
สายเลาะมีผู้ใดแหน่
อู้หลาย
ตาเพ่งสายเลาะสาวเจยสายเลาะ
เออ
สาวเล็กมักเลาะ
สาวเล็กผู้ใดอีก
รอหมดหลาย
<laughs> สายเลาะ
อืมรอแห้งอืม
แบบ
พวก YouTube ในในกัน
YouTube YouTube
เว้ยว่ายูทูบยายก็เอิ้นพี่เอิ้นดือก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้า
อืม เจ้าก็ยังเว้าอันนี้อยู่เดะแต่เพียงเราก็ว่าอิหยังก็ YouTube เราว่า YouTube อืมแม่นมาแต่เอาพื้นบ่ทันได้เปิด YouTube เบิ่งเลยเราว่า
ยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์คือยาย
อืม
บ่ต้องห่วงเลยตาเพ็งนี่
เนี่ยว่าหันใจออกทางหลังเนาะมันอีหลี
แต่ท้องเรายังมันเนาะ
อืม
ลงจากรถเราก็ไปหาบน้ำให้งัวหาบน้ำให้
อืม
แม่น
งัวก็นำหาหลาน
อืม
ตาเพ็งคักกว่าตาทองอีกบัดนี้
อืม
ทุกอย่างเลยเทิงผักก็หลายกว่างัวอีก
แล้วก็ยายอีกแน่อุ้ยแซ่บแซ่บพี่น้อง
ผัก ผักแล้วก็งัว
อืมอืมหลายเนาะ
แล้วก็ปลา
เนาะปลาแล้วก็เวียก
เจ้าลุง
โอ้ยซุอย่างไปเอาพื้นแล้วนี่ตึ้ง
หั่น
แล้วก็เฮ็ดงานรับจ้าง
หั่น
งานก่อสร้างนำ
เหมาเหมาเหมา
เหมา
เหมาเราเหมามา
รับเหมา หัน
ตอนนี้ไปสาบอยู่
หันงานรับเหมาเข้าเลาอีกนี่หั้งอู้ยขี้บ่ตั้งก้อนเลยล่ะ
พ่อพ่อ
แม่นอะ
ขอบคุณค่ะ
อืมกินถ้วยน้อยๆพอดี
โอ้ อยากมาเอาแต่ตะทองมาเด้อมาเด้อหน้ามันง่วงขึ้นรถแล้วแต่ว่า
อืม
อืมแซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บลูกวิทย์กินข้าวยายกินหวานกินง่ายเนาะลูกเนื้อบ่กินเนาะ
บ่เอ้าเจ้าชายอยู่นะ
อืมเนื้อไม่ต้องดิ กินไก่
กินง่ายง่ายจั่งซี้ล่ะครับพี่น้อง ควบคุมอาหารครับช่วงนี้
โอ้โฮ
จานจานผมก็เอาจาน จานน้อยเดะนี่
อืม
อืม
จานผมก็เอาจานน้อยเข้าก็แม่นครับ
นะ
ช่วงนี้ควบคุมอาหาร
โอ๊ย
อืม
อืม อืมนัวเอ๊ะเละไม่ออก เจอกับสองถ้วยโอ้ยไปกินหลายกินข้าวบ่ได้
พอละอยากกินข้าวแล้วเด้
ถ้าเจอบ่กินข้าวเลย
อืมอืมแซ่บแน่ฮะ
นอนจังซี่เลยนะ
เอาอีกบ่มามาเอามาเอาอีก
ตอนนี้ตาทองก็มาถึงแล้วค่ะ
อ่าสวัสดีครับ
เอาเลยค่ะ ลุยเลย
ให้เรา
ไล่ไล่แมงวันแมงสองนำแหน่แมงวันแมงผู้เออ
อันน้องนั่นสวัสดีครับลูกเอามากินแล้วลูกเร็ว
บ่ต้องใส่หวานเนาะ
เอา
อืม
น้องนั่นมา
แสดงว่าว่าหันตะต้องไปนอนอยู่ใต้ต้นตะกบแม่นบ่
บ่ทันได้นอน
สอบบังคับหลานหลานบ่อยากก็ยัง
กินบ่
โอ้ย
เออบ่กินกะเร็วแต่
อืมคือหวาน หวานมาก
หวานมัน
มันมันแซ่บอยู่
ยายบ่เคยมากันเรื่องบ่
ของ
มันแซ่บแซ่บดีบักบักแตงไทยยายอาจ
พอกินหมดสองถ้วยแล้วได้เขา
ถือว่าแซ่บเลยเพราะว่า
ยายเลิกกินถ้วยเดียวนั่นแหละตักสองเทื่อสามเทื่อ
เพราะว่า
อืม
เพราะว่ามันบ่แม่นเนื้อทรายคันแม่นเนื้อทรายมันจั่งสิบ่แซ่บ
แม่น
นะตัวนี้มันเนื้อ
มันตาม
ลูก ลูกวินกินอิ่มแล้วก็นอน
แซ่บบ่ตาทองถามจากใจจริง
แซ่บ
แซ่บคือคอยแท้
แซ่บครับ
ข้าปากแล้วมันโห้ง
อย่าโดนพวก
แซ่บ
เป่าแนวมันฮ้อน
บ่ฮ้อนดอกยายทวน
มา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 
มาพี่มาพี่เร็ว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 
เร็ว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 
มาพี่สิบอก
บอกว่าใส่บ่หวาน
มากันตะทองแน่
ใส่น้ำหวานบ่
โอ้
โอ๊ต
สักหน่อย
มามากินก่อน
ตาทองบ่หวานผัดว่าหวานหึ
เอาให้นั่งเร็วเร็วเร็ว
เอ้าถ้าเจอเฮ็ดบ่หวาน
เอาว่าเอา เอาว่าไว้ก่อนแล้วเนาะ
อืม
กูจะมาเอาหลายแต่มัน
มานั่งมองนี้นะเลยถ้วยหน่อยเลยแหละพ่อมาเนี่ยติดใจ
ก็ใส่เที่ยว
น่า
มาเวียนกินแล้วนะ
เอาเอา กินแล้วหมดทุกคนแล้ว
อุ้ย กินหมดแล้ว
อ่ะ
สวัสดีจ้า มาเด้อพี่น้องกินหวาน
สวัสดีจ้าเออ
อันนั้นว่าบ่กินดอกแซ่บ
นั่งใกล้ๆพระเอกนี่ละ
อืม
นั่งแก่พระเอกนี่แหละ
อันนั้นถือใจ อันนั้นถือใจบ่กินดอกก็แซ่บบ่ละ
แซ่บบ่
อืม
แซ่บว่ะ
น่าได้กินและตีใจ
เออได้กินแล้วติดใจ
ไอ้เบิ่งแซ่บบ่
โอ้ยฝีมือแม่แตนแซ่บอยู่แล้ว
น้ำเชื่อมเติมได้อีกนะป้า
เยี่ยมเยี่ยมยก
นี่คันคันบ่หวานก็น้ำเชื่อม
จะแม่มาแซ่บเอาหยังอีก
น้ำเชื่อมมันนะน้ำเชื่อม
เด้
เฮ้ยเฮ้ยอย่า
ก็มี
อ
มา
อย่า
มัน
บ้าน
เอาอันอื่นตัก
มันสิบูด
มันจะบูลูก
ทำไมมา
เอออืม
เออนี่แหละ
อย่างหวานๆมัน
บ้านอยู่นี่.